สวัสดีค่ะอาจารย์บีพันชิตานะคะอาจจะเห็นอาจารย์บีหน้าสดสักนิดนึงนะคะ นี่สดๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ ก็คือแค่ทาบำรุงไป วันนี้นะคะจะมาให้เทคนิคนะคะ ผู้หญิงนะคะที่ทำยังไงจะให้หน้าตัวเองนะไม่โทรมนะคะ แต่งแบบ everyday look จริงๆของแท้นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วอาจารย์บีจะไม่ค่อยชอบแต่งหน้าคำว่าแต่งหน้าคือต้องปัดอายแชโดว์เขียนตาใช่ไหมคะ แต่อาจารย์บีจะไม่ค่อยชอบเขียนตานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาบอกทริคนะคะสำหรับผู้หญิงทุกคนและรวมถึงผู้ชายได้ด้วยนะคะ มันเป็นการทำดูแลตัวเองให้ดู สว่างหน้าดูสดใสดูไม่โทรมนะคะ แล้วก็ไปได้ทุกที่ทุกวันนะคะ แบบนี้เรียกว่า everyday look ของอาจารย์บีเลยนะคะ นอกจากว่าจะไปงานเนี่ยถึงจะแต่งหน้าแบบจัดเต็ม แต่ถ้าทุกๆวันเราอยากทำให้ตัวเองดูไม่โทรมนะคะ แล้วก็เห็นหน้าที่อาจารย์บีอัดคลิปตลอดไหมคะ นั่นแหละค่ะอาจารย์บีแต่งงานทุกวันนะคะ ง่ายๆมากแค่อุปกรณ์มี5อย่างนะคะ ก็คือ5ชิ้นหลักๆนะคะ แล้วสำหรับคุณผู้ชายที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็สามารถเอาไปบอกแฟนบอกภรรยาได้นะคะ ให้ทำแบบนี้แล้วก็จะดูไม่โทรมนะคะ เพราะผู้หญิงหลายคนเนี่ยไม่ชอบแต่งหน้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการแต่งมันยากจังเลยอะไรเงี้ย มันทำดูยุ่งยากนะคะ อาจารย์บีทำให้ง่ายที่สุดนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราลงบำรุงไปแล้ว อย่างเช่น ตัวทาตัว เซรั่มหรือครีม แล้วก็ลงกันแดดไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นตัวกันแดด ต่อมาอันนี้ค่ะ สิ่งที่อาจารย์บีใช้ประจำ อันนี้ถ้าผู้หญิงใช้ประจำมันก็จะเลอะๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว foundation ก็หมายถึงกึ่งๆรองพื้นนะคะ และอันนี้นะคะเป็นของ Intudy นะคะที่อาจารย์บีใช้ แล้วก็เป็นมี SPF 42 PA บวกบวกบวกนะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม กล้องไม่โฟกัสเนาะ นะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นสี Sand 05 นะคะ เดี๋ยวอาจารย์บีลงให้ดู ถามว่าทำไมถึงอันนี้นะคะ อาจารย์บีก็ใช้หลายตัวแต่อันนี้ก็ใช้เป็นประจำ ตัวเนื้อครีมเขาเนี่ยก็จะเป็นออกแนวเหลวๆหน่อย แล้วอะไรที่เรามาทาเนี่ยสำหรับคนที่แต่งไม่เป็นนะ หรือแต่งเป็นแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันจะ เกลี่ยง่ายนะคะ อันที่หนึ่งเลยเกลี่ยง่าย แล้วก็เห็นไหมคะ หน้าก็จะดูสว่างขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นก้อนนะคะ เวลาที่เราทาแป้งไปแล้วในระหว่างวันหน้าก็จะไม่เป็นคราบนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่นะคะ หรือจะ คนที่ชำนาญแล้วก็สามารถใช้ได้ มือใหม่เนี่ยถ้าไปเลือกรองพื้นไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้เกลี่ยเวลาเกลี่ยไม่ดีใช่ไหมคะ เราค่อยๆกดนะ อันนี้คือตัวเนื้อของมัน สี 05 นะคะ เราก็ค่อยๆทา แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ จริงๆแล้วอาจารย์บีใช้เวลาแต่งหน้า 5 นาทีเองค่ะ แป๊บเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่บอกคุณผู้หญิงแต่งหน้านานบอกเลยว่าแป๊บเดียว แต่อันเนี้ยจะค่อยๆพูดแล้วทำไปให้ดูด้วยนะคะ ก็จะรู้สึกว่านานกว่า 5 นาทีนิดนึงนะ แต่โดยทั่วไปแล้วก็จะแต้มแต้มแป๊บเดียวนะคะ ค่อยๆดู ใต้ตาเราค่อยๆปาดนะคะ แตะแทบแทบแทบไป นะคะ ดูนะ เห็นไหม ผิวหน้าเราก็จะสว่างขึ้นมาแล้ว โดยที่จะไม่ดูหนาเตอะตะนะคะ ดูว่าหน้าดูเป็นธรรมชาติอยู่ แต่หน้าเราจะดูไม่โทรมนะคะ ทาลงไปที่คอด้วย นะคะ เนี่ยก็ทาธรรมดาเลย นะคะ ส่วนไหนที่เป็นจุดด่างดำแล้วก็แท็บแท็บแท็บลงไป นี่นะคะ อันนี้ก็เห็นไหมพร้อมแล้วหน้า อันนี้เลอะนิดนึง โอเค เนี่ยค่ะ เราก็เป็นการเตรียมหน้าเพื่อสำหรับจะทาแป้ง ทีนี้คิ้ว ผู้หญิงก็ควรจะกันคิ้วด้วยนะคะ <laughs> อันนี้คิ้วก็ใช้ทั่วไป นี่เห็นไหมของอาจารย์บี อันนี้จะมาลองแบบไม่แหลมให้ดูนะคะว่า เราก็สามารถใช้ได้นะคะ ค่อยๆ การเขียนคิ้วต้องค่อยๆ ดูนะคะ มันก็จะมีลายคิ้วอยู่แล้วนะคะ ค่อยๆก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบ คือถ้ามันยาวไปแล้วก็ลบได้อะไรได้นะ แต่ค่อยๆ เนี่ยอาจารย์มีจะเขียนแค่นี้นะ แล้วที่เหลือก็จะเอามือเนี่ย เกลี่ย บางๆ เห็นไหมคะ เราก็จะได้คิ้วมาแล้ว บางๆค่ะ ไม่ต้องทำหนา เห็นไหม ก็จะเหมือนดูเป็นธรรมชาติหน่อย ง่ายๆเลยเห็นไหม อุปกรณ์น้อยๆ อย่าเยอะค่ะ อย่าเยอะ อุปกรณ์ทุกท่านก็หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ คิ้วก็ลงบางๆค่ะ แล้วก็เกลี่ยเอาเนี่ยเห็นไหมอาจารย์บีก็ใช้นิ้วใช้มือเอา น้ำหนักของดินสอด้วยความที่มันเป็นสีดำ คุณจะต้องลงให้เบามือนะคะ แล้วเดี๋ยวสีอ่ะเราไปเกลี่ยเอาได้ ถ้ามันเข้มนะ เท่านี้เราอยากได้อ่อนๆก็ประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมหน้าเราก็ดูแบบ โอเค แบบกลมกลืนมีคิ้วเห็นไหมหน้าก็ดูแบบสว่างมากขึ้น ดูไบรท์มากขึ้น เห็นไหมคะว่าลงแค่รองพื้นเองนะคะ ส่วนดินสอเนี่ย ก็เป็นของเกาหลีนะคะ ซึ่งเห็นไหมว่าใช้จนแบบมันหายไปหมดเลยอะ่ะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ คือถ้าอย่างอันเนี้ยมันจะเขียนง่าย เขียนดีติดทนนะคะ ตัวเนื้อแมทดีนะคะ แต่ถ้าไปซื้อของท้องตลาดมันจะค่อนข้างเจ็บนะคะ อันนี้มันจะไม่เจ็บนะคะ ต่อมาพอเราลงรองพื้นอาจารย์บี อันนี้สูตรอาจารย์บีนะชอบลงรองพื้นแล้วก็มาเขียนคิ้วเพราะว่ามันจะเขียนง่าย ต่อมาก็จะเป็นแป้ง แป้งก็มีหลายยี่ห้อที่อาจารย์บีใช้ แต่วันเนี้ยอยากเลือกของที่เป็นท้องตลาดมาให้กับทุกคนได้ลองใช้แล้วมันก็ดีของ Maybelline นะคะ ก็ไม่แย่เกินไปนะคะ ใช้แล้วก็โอเค สูตรนี้นะคะ อาจารย์ใช้ เบอร์ 20 นะคะ โทษทีค่ะ อาจารย์ใช้เบอร์ 02 เป็นสี nude beige นะคะ 02 nude beige นะคะ เพราะว่าอาจารย์บีเป็นคนผิว ขาวเหลือง นะคะ ถ้าใช้ 01 มันจะวอกเกินไปนะคะ เพราะเวลาเราใช้เราก็ต้องเลือกสีให้เหมาะ นี่ใช้จริงนะเนี่ยเห็นไหมจะหมดแล้ว สีให้เหมาะกับผิวเรา เราลอง tap ที่มือเราก่อนนะว่าสีมันจะเป็นยังไง เวลาที่เราใช้ดูนะ เราจะไม่ปาดปืดๆนะคะ อันเนี้ยมันเข้มเพราะว่าตัวรองมืออาจารย์เลอะรองพื้น พอมาจับอันเนี้ยมันก็จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้สกปรกนะคะ แต่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ดูนะคะ เราก็จะ tap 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 ใต้ตา เดี๋ยวจะลองดู ข้างที่ tap แป้งแล้ว กับเห็นไหม อ่ะ ดูสองข้าง ข้างนี้ tap แล้ว ข้างนี้ยังไม่ tap ก็ข้างนี้ก็สว่าง แต่ก็ยังดูไม่ bright แต่ข้างนี้เห็นไหมจะดู bright ขึ้นมาเลย บอกตรงนะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ถ้าโฆษณาจะเข้าก็ได้นะคะ ของ Maybelline New York นะคะ หรือว่าเป็น Etude ก็ได้นะคะ อาจารย์บีใช้จริงใช้มานานแล้วนะคะ แล้วก็ดีมาก สังเกตเลยว่าให้ดูใกล้ๆ น่าจะไม่เป็นคราบนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่ารองพื้นเขาเป๊ะปังอลังการเวอร์แค่ไหน แล้วก็แป้งก็ดี เนื้อบางเบานะ แป้งจะบางเบา แล้วก็ค่อยๆ tap ไป เนี่ยค่ะ แล้วก็เวลาผู้หญิงแต่งหน้าแนะนำ trick อย่างหนึ่งอย่าทำหน้าทำตาเงี้ย เอ๊ะ อื้อ อะ อะไรเงี้ย เลิกคิ้วไม่เอานะคะ มันจะทำให้เกิดริ้วรอย เรามีกระจกใช่ไหมคะ เราปรับกระจกเอานะคะ แล้วก็ tap tap ไป ยกขึ้นนะคะ เราอย่าไปแบบเลิกคิ้วหลิ่วตานะคะ มันก็จะทำให้หน้าเรามีริ้วรอย แต่เม้มปากได้บ้างนะคะ ก็ทาลงไปข้างล่างนะคะ เนี่ยแค่นี้เอง ง่ายไหม จริงๆแล้วเวลาอาจารย์บีทำจริงแป๊บเดียว นะคะ เนี่ย3ขั้นตอนและ ผ่านไปแป๊บเดียวนะคะ นี่ก็มัวแต่พูดอยู่ ต่อมาพออันนี้เสร็จใช่ไหมคะ ลงแป้งเสร็จ ทีเนี้ยมันเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่เมื่อก่อนอาจารย์บีคิดว่ามันไม่สำคัญ มันเป็นขั้นตอนของการ ดัดขนตาแล้วก็ ปัดขนตา เมื่อก่อนอาจารย์บีไม่ปัดมันก็จะดูแปลกๆ ดูแบบดูดิ ขนตาเรามันก็จะเห็นไหม เลอะทั้งแป้ง เลอะทั้งตัวรองพื้นใช่ไหมคะ มันก็เหมือนกับขาวๆออกไปอ่ะ ไม่ดี เราก็ต้องดัดขนตาก่อนนะคะ เวลาดัดขนตาก็หลับตา ลืมตา ดัดขึ้นไป แล้วก็แงบๆนิดนึง 2-3 ที นะคะ ก็ได้แล้ว ง่ายๆ ทำให้ง่ายที่สุดนะคะ เนี่ยได้แล้ว พอเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะมาปัดขนตา อาจารย์ใช้ของ Maybelline New York นะคะ Maybelline เข้าได้นะคะ ใช้มานานมากตัวนี้คือสำหรับทั้งมือเก่าและมือใหม่ มือใหม่ควรใช้หัวแบบนี้นะ เพราะว่าจะปัดง่ายนะคะ ปัดง่ายมาก ถ้าเอาเล็กเกินเนี่ยเดี๋ยวคุณจะพลาดพลั้งแล้วมันจะเลอะนะคะ อันนี้ก็จะง่าย อันนี้เป็น waterproof นะคะ กันน้ำตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็มาดู ค่อยๆปัด อย่ามาดูเรื่องของว่าถูกผิดอะไรนะ ไม่เกี่ยวนะ แล้วแต่ความถนัดคนนะคะ อาจารย์บีถนัดปัดแค่นี้เบาๆ เอาเบาๆค่ะ แค่นี้ขนตาก็เด้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมอันน่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องปัดไหล่คิ้วนิดนึง แต่อย่าหนักมือต้องเบาๆมือที่สุด เพื่อให้หัวคิ้วของเราเนี่ย มันตั้งขึ้น เป็นไงคะ ยกหัวคิ้วขึ้น เห็นไหม ข้างนี้ด้วยนะ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมานิดนึง คือถ้าเราไม่ได้เน้นแต่งหน้าหนักอะ คิ้วแค่แบบขึ้นมานิดๆบางๆก็สวยแล้วค่ะ วันนี้เน้นแบบ everyday look แบบหน้าไม่โทรมดูผ่องดูสว่างนะคะ แล้วก็ดูแบบอุ๊ย คนนี้ดูผิวสุขภาพดี โอเคไหมคะ เนี่ยจบแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือทาปาก ทีนี้ก่อนทาปากอาจารย์บีแนะนำนิดนึง หลายคนก็จะทาไปเลยใช่ไหมอาจารย์บีแนะนำให้ใช้วาสลีนนะคะ หรือไม่ก็เป็นลิปมันก็ได้นะคะ เป็นกลอส เป็นอะไรก็ได้ อันนี้สำหรับทาปากโดยเฉพาะนะคะ เป็น lip therapy นะคะ ก็จะช่วยบำรุงปากไปด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์ทาไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเพิ่มความชุ่มชื้น ให้กับริมฝีปากเรานะคะ ทีนี้ อันนี้ลิปสติกนะคะ ที่ไม่เคยเปลี่ยนยี่ห้อเลย ใช้มาตั้งแบบวัยรุ่นเลย นั่นก็คือของ Artistry ค่ะ Artistry นะคะ สวยงาม แล้วแต่มีหลายสีให้เลือกนะคะ เพราะทำไมถึงเลือกรู้ไหมคะ เพราะอาจารย์บีเป็นคนที่แพ้ง่ายริมฝีปากแห้งนะคะ ถ้าใช้อะไรที่เป็นเคมีหน่อยนะคะ ก็ปากจะแตกลอกเป็นแผ่น ตั้งแต่มาใช้ Artistry คือปากไม่ลอกเลย ไม่ลอกไม่แตกเลยนะคะ แล้วก็สีเขาสกัดมาจากธรรมะเนี่ย เห็นไหมใช้จริงจะหมดอยู่แล้ว สีมองอย่างนี้เหมือนแจ๋นใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองทาให้ดูนะ แจ่มไหมคะ เห็นไหมดูชมพูสุขภาพดีเห็นไหมคะ บอกเลยว่าสีในตัวแท่งกับสีที่มาทาจริงอ่ะ มันจะไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเม็ดสีเขาค่อนข้างละเอียดมันเลยเข้มนะคะ เนี่ยทาแค่นี้ คุณผู้หญิงคุณก็จะดูสุขภาพดี หน้าตาสว่างไสวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ไม่โทรมใครเห็นใครก็ทักว่าดูมีออร่าเห็นไหมแค่นี้เอง แล้วก็บางทีอาจารย์ก็จะอาจจะเติมกลอสไปเล็กน้อย ตอนนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นของ Artistry เหมือนกัน คือตั้งแต่ใช้เนี่ยคือไม่ผิดหวังนะคะ ปากไม่ลอกไม่แห้งไม่แตกนะคะ สีเม็ดสีของเขานะคะ สกัดมาจากธรรมชาติโดยตรง ดังนั้นปากเราเวลาใช้เป็นนานๆจะไม่ดำนะคะ อันนี้ก็เป็นสุขภาพเราด้วย อันนี้เป็นสี 51 นะคะ อาจารย์จำชื่อสีไม่ได้ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็น Cherry Red นะคะ แนะนำสำหรับใครที่ยังไม่เคยลอง แท่งหนึ่งเนี่ยก็อยู่หลักร้อยแต่ใช้ได้ยาวๆ และสุขภาพปากคุณก็จะดีด้วยนะคะ แค่นี้เองค่ะสำหรับทริคการแต่งหน้าของอาจารย์ Bee Everyday Look ทุกวันให้หน้าดูสว่างกระจ่างใสหน้าไม่โทรมนะคะ ใครเห็นก็ทักว่าดูมีสง่าราศีมีออร่า ก็นี่ค่ะ ตัว Double นะคะ Lasting Foundation นะคะ ของ Intudy ตัว ปัดขนตาของ Maybelline New York ตัวแป้งก็ของ Maybelline นะคะ วัสลีนของยี่ห้อวัสลีนเลยนะคะ และก็ลิปสติกของ Artistry by Amway นะคะ แล้วก็ตัวเขียนจากเกาหลีซึ่งสามารถสั่งอาจารย์ได้นะคะ แล้วก็ที่ดัดขนตา อันนี้เป็นของเกาหลีเซนาวนะคะ ดีมากใช้มาเป็น 10 ปีแล้วยังไม่เป็นไรเลย ยังใหม่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือทริคแต่งหน้าเล็กๆน้อยๆนะคะ ง่ายๆอุปกรณ์น้อยมากนะคะ ก็มีแค่รองพื้นแป้งที่ปัดขนตาลิปสติกจบเลย เนี่ยคุณสามารถทำงานได้ทุกวันหน้าดูไม่โทรมนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยคุณผู้ชายที่ดูอยู่ไปบอกแฟนได้นะคะ ว่าให้แต่งยังไง ส่วนคุณผู้หญิงเด็กๆ พี่ๆ น้องๆ หนูๆ อยากจะแต่งหน้าให้ดูเป็นธรรมชาติดูอ่อนๆก็แบบนี้ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามอาจารย์บีด้วยนะคะ จะมาบอกทริคดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆให้กับทุกท่านอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ